สวัสดีครับ ผม kasetpaea นะครับยามมื้อเช้ามื้อนี้นะครับ ก็มาเบิ่งไร่เบิ่งสวนคือเก่าเนาะครับ หลังจากเป็นไข้มาหลายมื้อนะครับ เป็นไข้ประมาณเกือบสองอาทิตย์แล้วนะครับ อันนี้ก็มาเบิ่ง เบิ่งไร่มันที่ฉีดยาไปมื้อวันอาทิตย์เนาะครับ วันอาทิตย์ ฉีดยาไป ก็ กลูโฟซิเนตนะครับ ยา ยากึ่งเผาไหม้กึ่งดูดซึมนะครับ ผลออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีใบด่างจักหน่อยนะครับ อยู่ใต้ แต่ว่าก็บ่รุนแรงปานใดนะครับ คาดว่า ป่าหญ้า เสียหญ้าบ่พ่อใหญ่ เสียหญ้ามันบ่
นี่ยามัน
เออ ตัวนี้ฉีดเอา
อยู่ไปอยู่เนาะสู้ผู้สู้ได้
กึ่ง กึ่งเผาไหม้จ้างเขานั่นแหละ
แม่นเบิดบ่
เออ บ่ฉีดก็บ่ได้บ่มีแรงเสียหญ้า <laughs> ไคอยู่ดอกน้ำมันแห้งแล้ว
เออ
อืม
ล่มแล้ว
อืม
เออมงกกดูนั่นออกมาเมื่อยแน่
บ่
แขนก็ลอยเออ
เออ
เฮ็ดลงไปตกแขนลอยมาฮอดแล้วพ่อใหญ่หนูกับเมียเพิ่นก็ไปฮอดนี่ละ
อา
หม้องกกดูคือกันเพิ่นเข้าไปแบบ
เออ
ว่าเพิ่นสิมาเฮาเลยจอด
อา
จอดให้เพิ่นมาก่อนเพิ่นผัดบ่มาบัดเฮาก็เลยไปไปแล้วเข้าเกียร์หนึ่งแล้วเพิ่นไปมื่นซะหั่นแล่นเข้ากองไร่มันเขาพี้เกียร์หนึ่งเออมือนี่มันขาด
บ่ อืม
มอไซค์ก็แล่นเข้าไปคนก็ลากคนไปพร้อมพ่อใหญ่หนูแล่นมารับเอา
เออ
ลงตู้ฟู
เหมือนขี้ตมเนาะ
เออนี่หมดเบิดเลย
ยากึ่งเผาไหม้จักเป็นจั่งใดเด้อนี่ก็ดาย
ฮะ
สอง
บาดนี้ขาเข้ามาบาดนี้ถุงมือมันเหี่ยอยู่หม้องทางหน้าสองถุงถุงมือใส่มือกลับมาเอากลับมาเอาล้มอีกหม้องเก่าน่ะเพิ่นก็ว่าจนเบี้ยวเด้
อืม อืม เออ อืม เออ
ว่าแม่
สิแล้วบ่เนี่ยเสียหญ้าน่ะ
แล้วบ่เป็นดอก
บ่
เทื่อสองเทื่อสาม
อืม ข้อยเอาเทื่อเดียวนี่ละ
แต่ว่าเอาให้แปลนเติบหนึ่งพู้นล่ะ
อืม มันเกิดใหม่คือเก่า
พ่อใหญ่ยูนจะเป็นพวกอยากไปถ่ายรูปเอาพวกโครงการปุ๋ยเพิ่น
อืม
ถ่ายแล้วเด้บ่เอานำเด้ว่าบ่เล่นปุ๋ยนำเด้ว่า
อืม ปลอดสารเนาะ
ถ่ายให้บ่เอาเงินดอกแต่ว่าอย่าเอาไปออกทุกที่ถ่ายเอาโลด
เออ
มันก็ส่ำนี้แหล้วของเรามันหั้นบ่บ่มันก็บ่ทันใหญ่ส่ำนี้เนาะแต่ว่าย่างแนมเห็นได้เลยตามร่อง
ตัวนี้มันกึ่งเผาไหม้ ฉีดกึ่งเผาไหม้ เผาไหม้บ่แรง มันบ่แรงส่ำยาดูดซึมดอก
เฮามันซอนอยู่แต่ว่าเฮาเฮาบ่มักแนวคนบ่มักนี่
อันแปดเก้านี่
อืม
มันบ่ค่อยเป็นหัวปานใด <laughs>
มันบ่เป็นหัวบาดนี้มันผัดคุมหญ้าได้ดีเดะ
อืม บ่สู้ก้านแดงดอก
แต่เราผัดบ่มัก อือ เราไปเอานำอีปานีปีกายนี่เราเอาใส่ไร่หนึ่ง
บ่ค่อย บ่ค่อยเป็นหัว
ที่เราบอกโตนั่นล่ะ
อืม
เราเอาไปเฮ็ดไร่หนึ่ง สู้บักก้านแดงไร่หนึ่ง ตัวนั้นได้ ตัวแปดเก้านั่นได้ ได้สองตันร้อยกว่ากิโล
ก้านแดงน่ะมันดี มันเป็นหัวดีนะ
ได้สองตันกว่า
อืม
บัดนี้บักก้านแดงผัดปัดไปก็ห้าตัน
เออ แม่นแหล้ว
ไร่หนึ่ง มันลื่นกันส่ำนั้นหรือมันเป็นนำเราปลูกมันเป็นนำดินก็จั่งว่ามัน
ก้านแดงมันดีอยู่ ดีกว่า
เออ แป้ง
อืม
บ่ได้เดะบาดนี้ก้านแดงบ่สู้ได้เดะ เป็นลาวครับ
เป็นเวลาคือกัน
เออ คนทำ
ขุดช่วงเวลาได้ <coughs> ครับ สภาพหญ้านะครับเนาะ ฉีดมื้อวันอาทิตย์นี้นะครับ อาทิตย์ก่อนว่าหั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันอาจจะตายบ่เร็วปานใดเนาะครับ เพราะว่ามันเป็นดูดซึมกับเผาไหม้เนาะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นดูดซึมกับเผาไหม้ ก็เลยตัวเขียวแหน่ ตัวไหม้ก็ไหม้นะครับ ต้นมัน ต้น ต้นหญ้าเนาะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใบมันจะถูกแดงอีกหน่อยหนึ่งเนาะครับ ก็บ่เป็นหยังเนาะครับ เพราะว่าดินเรามันสูง บ่แม่นต้นมันมันสูง ก็คือสิบ่มีผลกระทบปานใดเนาะครับ ลองเบิ่งยาตัวใหม่นี่เนาะครับเนาะ อยู่ด้านในก็ล้มดีอยู่นะครับ ตายดีอยู่ อาทิตย์หน้าจั่งมาเบิ่งกันใหม่นะครับเนาะ อาทิตย์นี้เบิ่งส่ำนี้ไปก่อนเนาะครับเนาะ อาทิตย์หน้ามันสิเป็นจั่งใดก็ติดตามคลิปเกษตรแปะนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นความรู้ ไปใช้ในไร่เจ้าของไร่ที่เฮ็ดมันเนาะครับเนาะ สำหรับมันสำปะหลังแล้วก็ราคาดีนะครับปีนี้ ราคาดี ราคาดีเกือบทุกปีเนาะครับ ก็ให้ความสำคัญของมันแหน่เนาะครับเนาะ เพื่อจะมีรายได้ที่พอใช้ในครอบครัวเนาะครับ ก็งามพอสมควรอยู่นะครับมันปีนี้ ถึงสิปลูกยากก็ สามเนาะครับ เพื่อ ที่จะได้ ได้ทุนได้ฮอนได้กำไร ก็ปลูกยากเติบอยู่นะครับปีนี้ kasetpaea ก็สามแหน่ ปลูกแหน่ เสียหญ้ามันแหน่ แปลงที่ฉีดก็ฉีดนะครับ แปลงที่ฉีดบ่ได้ก็บ่ได้ฉีดนะครับ เพราะว่า เพิ่น บ่ให้ฉีดนะครับ บางแปลง เพราะว่าแปลงนี้บ่ฉีดก็บ่ได้เนาะครับ เพราะว่าเอาหญ้าบ่ทัน ก็จำเป็นต้องได้ฉีดนะครับ ก็ถือว่าผ่านเนาะครับเนาะ ผ่านไปในระดับหนึ่งนะครับ อาทิตย์หน้าเราก็จะมาถ่ายทำให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง นำกันอีกนะครับเนาะ ว่า หญ้ากับยา มันจะ ทำปฏิกิริยากัน ส่ำใดนะครับ สิเฮ็ดให้หญ้าตายส่ำใดนะครับ kasetpaea ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ